จากที่เกือบจะได้ย้ายไปสเปอร์กลับกลายเป็นว่าเอเบเรชี่ เอเซ่กลับบ้านเก่าอีกครั้งครับอาร์เซนอลสโมสรที่เขาเคยอยู่ในทีมเยาวชนมาตั้งแต่เด็กและเคยถูกปล่อยตัวไปวันนี้เขากลับมาในฐานะนักเตะระดับ premier league ที่พร้อมเติมเต็มทีมลุ้นแชมป์และคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับดีลนี้แบบเต็มๆทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังและแท็กติกที่จะเข้ามาช่วยอาร์เตต้าได้ยังไงตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์การมาของเอเซ่จะพานอนคว้าแชมป์ลีกก่อนฟังคลิปนี้ครับรหัสสั้นๆใจแชร์ซับตัวเทพฟุตบอลลงคลิปให้กับทุกคนได้ชมกัน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับแถมยังมีคลิปสั้นและก็คลิปรวมฮิตให้กับทุกคนได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับย้อนกลับไปครับเอเซ่เนี่ยเคยเป็นเด็กปืนใหญ่มาก่อนครับอยู่ในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ แปด ขวบแต่ตอนอายุ สิบสาม เนี่ยเขาถูกปล่อยตัวจากทีมแต่ความฝันของเขาไม่เคยเปลี่ยนครับเขายังเชียร์อาร์เซนอลยังติดตามผลงานของทีมและเคยพูดไว้ว่าผมอยากกลับมาเล่นให้กับสโมสรนี้อีกครั้งจนวันนี้ครับความฝันของเด็กคนหนึ่งก็ใกล้จะกลายเป็นจริงข่าวหลายวันที่ผ่านมาครับเอเซ่เนี่ยเกือบย้ายไปสเปอร์จริงๆนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนสเปอร์เริ่มเจรจากับพาเลซอย่างจริงจังค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์แต่สเปอร์อยากจ่ายแค่ ห้าสิบห้า ล้านบวกโบนัสอีกนิดหน่อยดีลเลยติดอยู่ที่โครงสร้างการจ่ายเงินไม่ลงตัวสักทีล่าสุดเหมือนทุกอย่างจะเจรจากันลงตัวหมดแล้วครับรอแค่ตรวจร่างกายและชูเสื้อมีข่าวเจรจาขั้นสูงทุกวันแต่ก็ยังไม่มาชูขณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเองก็มองเอเซ่อยู่ห่างๆตอนนั้นยังลุยดีลเยเคเลสกองหน้าคนใหม่อยู่แต่จุดเปลี่ยนครับมาในวันที่ไคฮาแวร์ตเจ็บเข่าหนักจากเกมแมนยูอาร์เตต้าเห็นแล้วว่าต้องมีคนมาเติมกลางรุกฝั่งซ้ายด่วนอาร์เซนอลครับเลยเดินหน้าเต็มสูบยื่น หกสิบ ล้านบวกโบนัสอีก เจ็ดจุดห้า ล้านพาเลซก็ตอบรับทันทีตอนนี้ครับเอเซ่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเลยครับเป็นผู้เล่นแนวรุกที่เล่นฝั่งซ้ายเป็นหลักถนัดเท้าขวาแต่จังหวะลากตัดเข้าในคือของถนัดฤดูกาลล่าสุดกับพาเลซครับเขายิง สิบสี่ แอสซิสต์อีก สิบเอ็ด จาก สี่สิบสาม นัดตัวเลขนี่โหดสุดๆสำหรับทีมระดับพาเลซสไตล์ของเขาคือพริ้วเลี้ยงกินตัวเก่งเปิดบอลจ่ายบอลดีมากยิงไกลก็ได้ลากเข้ากรอบก็ได้เรียกได้ว่าเป็นตัวปั้นเกมที่มีทีเด็ดในตัวเองไม่ต้องรอคนป้อนปั้นเองก็ได้ยิงเองก็เป็นและที่สำคัญเขาเป็นนักเตะประเภทสร้างโอกาสจากศูนย์ได้จริงๆครับคือถ้าทีมตันๆเนี่ยไม่มีช่องไม่มีจังหวะแค่โยนบอลให้เอเซ่เขาสามารถเลี้ยงผ่าน สองสาม คนและปั้นโอกาสขึ้นมาเองได้เขายังเป็นหนึ่งในนักเตะที่เลี้ยงผ่านคู่แข่งมากที่สุดในลีกฤดูกาลที่แล้วครับและมีค่าเฉลี่ย เอ็กซ์ จี ที่ไม่ได้มาจากลูก set piece เลยแปลว่าเขาสร้างเกมจากจังหวะ open play ได้จริงๆแต่ถ้าถามว่าเขาจะเข้ามาเติมเต็มอะไรให้กับอาร์เซนอลมิเกลอาร์เตต้าครับมีระบบ สี่ สาม สาม ที่ชัดเจนแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยยังขาดตัวสร้างสรรค์มานานเอเซ่เนี่ยจะเข้ามาเติมฝั่งซ้ายนี้พอดีครับเขาสามารถเล่นเป็น Inside Left หรือหมายเลขแปดเชิงรุกที่คอยเชื่อมเกมและเติมเข้ากรอบได้หรือจะปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เขาก็เล่นเป็นเบอร์สิบได้สบายๆครับเขามีไอเดียมีสปีดมีลูกยิงจบสกอร์ที่สำคัญครับเขาสามารถเล่นร่วมกับแนวรุกชุดเดิมได้เลยและการมีเอเซ่ในทีมเนี่ยยังช่วยให้เทคนิคของอาร์เตต้ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นอีกขั้นครับเพราะเขาคือนักเตะประเภทที่ไม่ต้องเซตเกมให้พร้อมก่อนถึงจะเล่นได้แต่สามารถรับบอลในจังหวะอึดอัดแล้วหมุนออกจากพื้นที่ได้เองเขายังรับบทบาทเป็นตัวพาบอลหนี pressing ในแดนกลางได้ดีครับและมีความสามารถในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ในไม่กี่จังหวะแปลว่าไม่ว่าทีมจะเจอคู่แข่ง press สูงหรือมาตั้งรับลึกเอเซ่คือหนึ่งในคำตอบที่อาร์เตต้าหยิบขึ้นมาใช้ได้ทันทีทีนี้มาลองวิเคราะห์กันครับถ้าเอเซ่ได้เล่นกับซาก้าโอเดกาโยเคเลสจะเป็นยังไง กับซาก้าครับซาก้าเนี่ยทำเกมทางขวาได้ดีอยู่แล้วครับเอเซ่มาฝั่งซ้ายกระจายภาระงานสร้างเกมแนวรับจับตายซาก้าคนเดียวไม่ได้ต่อไปเวลาทั้งคู่ลงเล่นพร้อมกันครับจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแบกรุกทั้งสองข้างซ้ายมีเอเซ่ขวามีซาก้ากองหลังคู่แข่งไม่มีทางเลือกต้องกระจายกันประกบและถ้ามีจังหวะสลับข้างแบบเร็วๆเอเซ่ยังสามารถเปลี่ยนแกนไปให้ซาก้าแบบแม่นๆได้ด้วยกับโอเดการ์ดครับตอนนี้ครับเหมือนมีสอง playmaker ในทีมโอเดการ์ดทางขวาเอเซ่ทางซ้ายบอลจะถูกกระจายสองฝั่งเล่นชิ่งกันได้และเปิดพื้นที่ให้กันและกันโอเดการ์ดเป็นนักเตะที่มี vision สูงอยู่แล้วครับการได้เล่นกับเอเซ่ที่มองเกมเร็วพอๆกันจะทำให้ทีมสามารถเล่นบอลแบบต่อช็อตได้เช่นโอเดการ์ดแทงให้เอเซ่แล้ววิ่งเข้าไปรับคืนในเขตโทษทันทีและในจังหวะ set piece เอเซ่ก็สามารถแบ่งหน้าที่เตะมุมหรือยิงฟรีคิกกับโอเดการ์ดได้อีกด้วยกับเยอเคเลสครับกองหน้าที่ขยันวิ่งช่องเยอะพักบอลดีเอเซ่จะหาจังหวะจ่ายบอลหรือแทงทะลุช่องให้ได้เยอะขึ้นและทั้งคู่ยังช่วยกันพาบอลเข้าเขตโทษได้อีกด้วยเยอเคเลสวิ่งดึงกองหลังเอเซ่แทรกเข้าไปยิงเองก็ยังได้ถ้าสามคนนี้เล่นเข้าหากันเมื่อไหร่เนี่ยเกมรุกของอาร์เซนอลจะเป็นของจริงแน่นอนเพราะมีทั้งความเร็วเทคนิคและความหลากหลายในการเข้าทำปีที่แล้วครับฝั่งขวาคือจุดแข็งของอาร์เซนอลแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยมักจะมีปัญหาตลอดครับตอนเจอกับทีมรับแน่นๆมาร์ติเนลลี่เร็วก็จริงแต่ก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเยอะการมาของเอเซ่ครับจะเปลี่ยนฝั่งซ้ายโดยตรงเขาเล่นบอลกับโอเดการ์ดได้จ่ายบอลขวางสนามได้ยิงเองก็ได้เปิดให้โยเคเลสก็ได้และยังช่วยให้แผงแบ็กซ้ายของทีมเล่นง่ายขึ้นจะมีคนคอยรับบอลตลอดไม่ต้องเลี้ยงดันเองขึ้นมาทุกครั้งเวลาเจอทีมที่ตั้งโซนรับแน่นๆเนี่ยการมีเอเซ่ฝั่งซ้ายจะช่วยให้ปืนใหญ่เจาะเข้าทำได้ง่ายขึ้นหรือถ้าเจอทีมที่ press เร็วเอเซ่ก็สามารถรับบอลในจังหวะลึกแล้วพาหนี press ไปได้เลยพูดง่ายๆครับก็คือเดิมทีฝั่งขวาคือปืนใหญ่ตอนนี้ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นปืนกลเหมือนกันสรุปก็คือดีลนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องของดราม่าปาดหน้าไก่แต่มันคือดีลที่ตอบโจทย์แท็กติกแบบสุดๆครับเอเซ่จะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มตรงจุดช่วยให้เกมรุกของอาร์เซนอลมีชีวิตมีจินตนาการและมีทางเลือกมากขึ้นเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ยิง ยี่สิบห้า ลูกต่อปีแต่เขาคือคนที่ทำให้ทีมยิงง่ายขึ้นทุกคนในแนวรุกและถ้าอาร์เตต้าปั้นเขาออกมาได้แบบเต็มสูบแล้วก็นี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่พาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกก็เป็นได้ครับเพื่อนๆแฟนอาร์เซนอลและแฟนทีมอื่นว่าไงโดยเฉพาะแฟนสเปอร์คอมเมนต์เข้ามาครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ